ในที่สุดข้าก็เจอเจ้า บ้าเอ๋ย ทำไมข้าต้องมาเจอเจ้าตอนนี้ด้วยนะ ท่านพี่ มันคือหลี่ซ่งเทียน ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านพี่ ท่านช่วยไปฆ่ามันให้ข้าหน่อยได้ไหม หลี่ซ่งเทียน เจ้าไม่มีทางเอาชนะท่านพี่ของข้าได้หรอก เจ้าหนู เจ้ารู้ไหมว่าข้าคือใคร ข้าคือเฟิงเคอ แล้วไง แล้วไงงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่กลัวความตายจริงๆสินะ เฟิงเคอ นี่ไม่จำเป็นต้องถึงมือเจ้าหรอก พวกเราจะช่วยเจ้าสังหารเจ้าเด็กนี่เอง หลังจากที่พวกข้าฆ่าเจ้าแล้ว พวกข้าจะใช้หินเลือดของเจ้าอย่างเป็นประโยชน์เลยละ แสดงว่าเจ้าพวกนี้คงรู้ความลับของภูเขาเทพโลหิตแล้วสินะ หืม อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ ส่วนเจ้าดูดซับหินเลือดนี่ซะ มันจะสามารถช่วยเพิ่มการบ่มเพาะของเจ้าได้ แต่ถ้าเจ้าอยากได้มากกว่านี้ เจ้าก็ต้องหาเอาเองนะ อะ อะไรกัน นี่คือหินเลือดงั้นเหรอ เมื่อเทียบกับอันที่ได้มาจากศพโลหิตแล้ว หินเลือดนี่แทบจะไม่มีพลังวิญญาณแห่งความชั่วร้ายเลย และมันยังไม่ส่งผลกระทบต่อจิตใจของคนอื่นเลยด้วยซ้ำ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน แกมีพลังขนาดนั้นได้ยังไง ในเมื่อเจ้าต้องการที่จะฆ่าข้า เช่นนั้นก็อย่าหวังว่าเจ้าจะมีชีวิตอยู่ต่อเลย เฟิงเคอช่วยข้าด้วย ท่านพี่ เจ้านั่นมันฆ่าคนของเราไปแล้ว คนไร้ประโยชน์ตายไปสักสองคนจะเป็นไรไป เจ้าเองก็เพิ่งเข้าสู่อาณาจักรไคหยวนได้ ข้าจะตบเจ้าให้ตายด้วยมือข้างเดียวของข้าให้ดู ถึงแม้ว่าตอนนี้ข้าจะใช้หน้ากากผีครอบงำ แต่การบ่มเพาะของข้าก็ยังจะอ่อนแอกว่าเฟิงเคออยู่ดี ลีซ่งเทียนอยู่ตรงนั้น พวกเจ้าอย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ ถ้าอย่างนั้นข้าไปก่อนละกัน ไว้เจอกันใหม่ล่ะ เฟิงเคอนี่เจ้าปล่อยให้มันหนีไปได้ยังไงกัน หืม เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับข้าหรอกนะ มันเป็นเพราะพวกเจ้านั่นแหละที่เข้ามาแทรก เฟิงเคอเจ้าพูดบ้าอะไรของเจ้ากัน ช่างมันเถอะ ลืมๆไปซะนั่นคือเฟิงเคอเลยนะ ใช่แล้วอย่าไปยุ่งกับเขาเลย เขาเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงมากเลยนะ มันทำให้ข้าอารมณ์เสียจริงๆเลย แกแก ไอ้สารเลว หืม ตอนนี้ข้าอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ จากนี้ไปพวกเจ้าทุกคนจะต้องเชื่อฟังข้า ข้าจะเป็นคนฆ่าเจ้าหลีซ่งเทียนนั่นเอง ใช่ใช่ใช่พวกเราจะทำตามคำสั่งของท่าน ส่วนเจ้าดูดซับหินเลือดนี่ซะมันจะช่วยเติมเต็มการบ่มเพาะที่ถูกทำลายไป เจ้าต้องรีบดูดซับมันซะ มันจะได้เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเจ้า ขอบคุณมากท่านพี่ คนพวกนี้กำลังไล่ตามข้ามา และการบ่มเพาะของพวกเขาก็สูงกว่าข้าด้วย ข้าต้องรีบหาวิธีกำจัดพวกเขาก่อน และตอนนี้การบ่มเพาะของข้าก็มาถึงระดับอาณาจักรไคหยวนแล้ว ดังนั้นข้าสามารถใช้รูปแบบเล็กๆได้ และตอนนี้ข้าก็มีหินเทียนหยวนมากพอที่จะสร้างรูปแบบนั้นแล้ว ผ่านไปไม่นาน ข้าสัมผัสได้ว่าหลีซ่งเทียนอยู่ข้างหน้านี่แหละ นี่มันอะไรกัน ฮ่าฮ่าฮ่าดีมาก ตอนนี้พวกเจ้าก็เตรียมตัวตายได้เลย หินเลือดพวกนี้มีความบริสุทธิ์เป็นอย่างมาก ข้าจะต้องหาสถานที่ดูดซับมันก่อน และปรับปรุงความแข็งแกร่งของข้าด้วย พลังงานของหินนี่แข็งแกร่งและบริสุทธิ์มากกว่าพลังที่ได้รับจากศพโลหิตนั่นซะอีก หืม ขั้นสองของอาณาจักรไคหยวน ข้าไม่คิดเลยว่าหินนี่จะสามารถเพิ่มการบ่มเพาะได้ขนาดนี้ หืม ถ้าอย่างนั้นมาต่อกันเถอะ เยี่ยม ตอนนี้ข้าอยู่ระดับอาณาจักรไคหยวนขั้นที่สามแล้ว ความเร็วในการบ่มเพาะของข้าเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยละ ดูเหมือนว่าคราวนี้ภูเขาเทพโลหิตจะวุ่นวายมาก เพราะไม่มีใครต่อต้านการยั่วยวนจากหินนี่ได้เลย ข้าทะลวงขั้นที่สี่ของระดับอาณาจักรไคหยวนได้แล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่ข้าจะออกไปเก็บเวลได้แล้วสินะ